ค่ะ มื้อนี้ยายกุ้งมาเบิ่งการไพ่หญ้าค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็เลยมาฝาก ผู้เฒ่าเพิ่นก็จะมักเฮ็ดไว้ให้กระซุ่มน้อยเฮ็ดมุงกระซุ่มน้อย เพิ่นไปเกี่ยวมาตากไว้แล้วเพิ่นก็สาง นี่แหละค่ะ เพิ่นก็พันพันดึงให้แน่น อีแม่เฮ็ดหางยาวรู้สึกว่ามันจะบางไปเลยหนูว่า
บ่
ช่วงนี้มันแคบนะ แล้วมันทั้งพุ่นมันจะบาง ถอดก่อนนี่นี่ อึบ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 ไพ่หญ้าคาซุมื้อนี้ก็มีราคาแล้วเด้อ เดี๋ยวแม่เฮ็ดแล้วจะให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมโฆษณาจนจบ